อันนี้คือตู้ฝากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมาฝากไปแล้ว แล้วก็ได้ใบเสร็จมาแล้ว แต่ว่าผมจะสอนวิธีการเพื่อนๆว่า ตู้แบบนี้มันจะมีทั้งตู้ที่หยอดเหรียญกับตู้สกรีนแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เราเจอก็คือตู้สกรีนเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็หาตู้ที่ว่างก่อนเลย พอหาตู้ที่ว่างปุ๊บก็ลองเปิดดู แล้วก็ลองเอากระเป๋ายัดเข้าไปดูว่าพอไหมอะไรไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋ายาวๆใบเดียวก็น่าจะพอนะครับ ก็สี่ร้อยเยนแต่ว่าของผมอะผมใช้ตู้ห้าร้อย ตู้ห้าร้อยก็จะเป็นแบบกระเป๋าไซส์กลางกับกระเป๋าแบบประมาณเนี้ยสองใบก็จะแบบว่าทับซ้อนกันแล้วก็เสียบเข้าไป แต่อย่างพวกเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยครับก็ใช้เป็นใบใหญ่แล้วก็อาจจะได้ใบเล็กอีกสักใบหนึ่งหลังจากที่เราพอใส่ไปเสร็จปุ๊บปิดประตูปุ๊บเราก็จะมานี่ อันนี้คือตอนเอาออกนะครับก็คือเป็นรูปกระเป๋าออกแต่ถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้เลือกว่าเราเลือกใบไหน อันนี้คือถ้าเป็นหมายเลขพวกนี้คือที่ว่างอยู่เนาะแปดสี่สามสามก็คือใบนี้ผมก็ตอนแรกมันยังเป็นใบตัวเลข พอเรากดไปปุ๊บก็กดไปพอกดไปปุ๊บมันจะให้จ่ายด้วยอ่าเป็น ไอ ซี card หรือว่าจ่ายด้วยหยอดเหรียญ หรือว่าเป็นถ้าเราใส่ไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เป็นใบเสร็จตรงนี้เรามาโอเคพอเราใส่เสร็จปุ๊บก็หลังจากนี้ก็ตอนเย็นกลับมาก็แค่มากดรูปกระเป๋าออกพอตอนเย็นเสร็จปุ๊บก็มากดกระเป๋าออกเราก็เอาออกได้เลยแล้วก็ไปกันได้เลย สมมติว่าบางทีเรากระเป๋าเยอะของเยอะเราไปฝากไว้ที่ airport หรือใกล้ๆสถานีใกล้ๆที่ใกล้ airport ก็ได้นะครับทุกคนแล้วแต่ว่าเราถนัด ว่าเราจะเอาอะไรได้บ้าง ประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไว้ พาไปดูต่อว่าไอ้ตู้แบบหยอดเหรียญที่ airport อีกแบบนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไอ้ตู้แบบที่ใน airport เนี่ยมันต้องต้องหยอดไว้สมมติว่าหยอดไว้ห้าร้อยเหรียญเนี่ยได้หนึ่งวันใช่ไหมแต่ถ้าหนึ่งวันแล้วเรายังไม่มาเอาเนี่ยเงินมันจะถูกนับทบไปเรื่อยๆนะมันก็จะกลายเป็นแบบว่าสองวันก็กลายเป็นพันหนึ่งพันห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าตอนที่เราเอามาออกเนี่ยเราก็ต้องหยอดส่วนต่างที่เหลือไป ถ้าเราไม่ได้หยอดส่วนต่างเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ได้ อันนั้นก็จะเป็นรูปแบบกุญแจ อันนี้ก็คือจะรูปแบบไอ้นี่นะครับเป็นใบเสร็จนะครับโอเคนะ ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไง เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง